MCOT Radio Network อุตรดิตถ์ ninety-eight point five megahertz MCOT Radio Network
เอาละครับพวกเขานะครับ AF12 มากันครบแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีใครเป็นใครบ้างเดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงฮะ
ครับผมมาริวครับผม
มาริวนะครับ
ครับผมโบ๊ทครับ
โบ๊ทครับ
เบ๊นซ์จิ AF12 ครับ
เบ๊นซ์จิ AF12
สวัสดีครับแม็กซ์ครับ
ฮะ
สวัสดีค่ะจ๊ะโอ๋ค่ะ
จ๊ะโอ๋นะครับ
สวัสดีค่ะแพรวค่ะ
ครับ
ผมกฤษกรกวัฒน์ครับมาด้วยฮะพาน้องๆมาวันนี้ครับ
เพื่อ
เพื่อมาเพื่อคือมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเอาเพลงมาฝากด้วย
โอเคนะครับ
มีคนหนึ่งครับครับผมผมไบรท์ฮะวิชเวทครับ
ฮะ มากันครบเลยเป็นไงฮะเดินทางเหนื่อยกันไหมฮะ
ก็สนุกอ่ะ
ใครเคยมาแถวนี้บ้างดีกว่า
หนูค่ะ
มาหนูคนที่ไหนลูก
คนพิจิตรค่ะ
อ๋อคนพิจิตรนะฮะน้อง
แพรวค่ะแพรว
แพรวคนพิจิตรนะครับแล้วหลายๆคนเป็นไงครับพอมาเจอบรรยากาศที่มีงานวันนี้เราไปที่สุโขทัยกันมา
ใช่แล้วครับ
เป็นไงบ้าง
โหสนุกมาก
สนุกมากน้องๆน่ารักมาก
ค่ะ
ถึงจะเล่นกลางแจ้งแต่สนุกค่ะ
ถึงจะร้อนไปนิดนึงแต่ทุกคนดีมาก
น้ำตาไหลพรากเลยใช่ไหมฮะ
เหงื่อมากกว่าครับไหล
มานะประทับใจอะไรที่สุดคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ประทับใจ
เอาน้องๆเอาน้องๆ
อ่าอ่า
ประทับใจ
ผมประทับใจก็คือเหมือนกับว่าเราได้ออกมา ร้องเพลงมาคืนความสุขให้กับน้องๆกับทุกคนแล้วก็ได้เหมือนว่าได้โปรโมตตัวเองด้วยก็ประทับใจเพราะว่าการร่วมมือกับทางโรงเรียนกับน้องๆเองก็ดีมากๆเลยครับให้ทำอะไรก็ทำตามหมดเลยฮะ
แสดงว่าน้อง
เชื่อฟังคำสั่งมากเลย
น้องเป็นคนที่ว่าง่ายนะครับ แล้วหลังจากที่นะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีงานกันใช่ไหมฮะที่ท่าปลา
ใช่ครับ
คาดหวังขนาดไหน
หรือว่าน่าเรื่องเรื่องความคาดหวังเราเราน่าจะเป็นเป็นอารมณ์แบบอยากเราอยากจะร้องเพลงอยากร้องให้สนุกมากกว่า
เราจะเชื่ออย่างว่า เอ เอฟ เนี่ย ทุก เอ เอฟ ทุกซีซั่นเนี่ย ถ้าถ้าได้ทำเนี่ย สุดๆทุกคน
จริงค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้แต่จริงๆแล้วมา คืออยากให้พักหายใจหายคอกันสักครู่หนึ่งวันนี้ให้มาแนะนำตัวกันก่อนเดี๋ยวเราจะมีคุยกันว่ามีงานอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างหลังจากนู่นนี่นั่นกันแล้วนะฮะเพราะว่าเราขออนุญาตไป ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้มาแนะนำตัวกันแป๊บหนึ่งว่ามาแล้วนะครับตัวเป็นๆใครจะเอาไม้มาแหย่มาอะไรระวังนะฮะผู้ฟังต้องระวังนิดนึงนะครับเอาละมาครบละขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ
MCOT Radio Network อุตรดิตถ์ ninety-eight point five megahertz
AF12 วันนี้เรามากันกี่คนฮะ
หก
คน
หกคนนะครับ แต่ละคนตอนนี้มีงานแล้วด้วยใช่ไหมครับนะครับมีเฟอร์นันลิสแล้วมีเกรดมีไบรท์ที่มีงานออกมาแล้ว เป็นไงบ้างฮะช่วงนี้งานแต่ละคน
ก็สำหรับ AF12 พวกเรานะครับ จริงๆแล้วมีซีรีส์ที่พวกเรากำลังถ่ายทำกันอยู่ ก็คือ
AF12 เดอะซีรีส์ ค่ะ
ครับผมเป็นซีรีส์ที่เราทุกคนทั้ง สิบสอง คนเนี่ยจะร่วมกันแสดง
ร่วมกัน
แสดงร่วมกันแล้วก็คือเรื่องนี้จะค่อนข้างจะพิเศษมากเพราะว่าบทบาทแต่ละคนก็จะออกไปต่าง character กันมากครับน่าติดตามมากๆเลย
มันจะเป็นแนวผจญภัย
ช่องช่องไหนฮะช่องทู
ช่องทู
ทุกวันที่
ยังไม่
ยังใช่ไหมฮะ
น่าจะได้ดูกันประมาณต้นปีหน้า
เผื่อหลายๆคนตาม เมื่อกี้มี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 แฟนแฟน เอ เอส โทรมาบอกว่าอยากฝากเพลงถึงริวถึงถึงนี่นั่นบอกว่าอยากให้เขาร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ยนะฮะพอวันนี้พอเอาคนละนิดคนละหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
ค่ะ
ไหนๆแฟนๆมาแล้วนะครับ ใครใครเอาเฉพาะเอาเอาคนที่มีงานก่อนนะครับ แล้วก็จะช่วยกันนะครับแต่อยากให้ช่วยกัน
สิบสอง
The Fournalist ค่ะ
The Fournalist แล้วกันครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่สี่คนสุดท้ายทำเพลงร่วมกันครับก็มีซิงเกิลหนึ่งซิงเกิลที่จริงๆแล้วก็เดินสายไปโปรโมทหลาย ๆ ที่แล้วเหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค
เอาเป็นท่อนฮุกแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ความรักมันต้องการอยู่กับเธอ เธอได้ยินไหม ขอเธอช่วยรับไปสักทีว่าหัวใจของฉันมันเรียกเธอบบบบ baby โอ้โอ้โอ้ให้ฉันรักเธอด้วยคน
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
แล้วมีอ่ามีไบรท์เนี่ยมีใครมี
เป็นรุ่นพี่ฮะพี่ไปฮะ
ไบรท์ไบรท์งานของคุณนะครับไหนไหนขอขอสักท่อน
เคี้ยวลูกอมแบบ ไม่ทันไม่ทัน
อ่า
อ่ะกลืนแล้วครับ
อ่าโอเค ลงทุนกลืนเลยนะฮะคุณผู้ฟังนะครับ
มาแล้วสุดท้ายเหรอฮะ
ครับ
โอเคนิดหนึ่งเลย
อ่า
วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่นก็รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายก่อนจะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว
โอ้ อีกหนึ่งคนนะครับกฤษกฤษครับกฤษกฤษครับ
ครับผม
เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าตัวสุดท้ายนี่ต้องเป็นตัวตบแล้วนะฮะเพราะว่าปูมาสองแล้วนะฮะ
สุดยอดค่ะ
ยัง
ตลกตลกอันนี้ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าที่ใดในโลกนะครับ
ครับ
ขอแค่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหนฉันจะไปบอกรักให้ฟังใกล้ๆ You wanna hear that I love you รักษาเธอไว้ให้ดี คนที่ฉันบอกรักคนสุดท้ายอยู่ในบนโลกใบนี้ แค่เพียงได้พบสักที Oh baby ฉันยอมไม่รักใครอีกแล้ว
โอ้ คือจะบอกว่าที่ให้คนละครึ่งคนละนิดคนละหน่อยตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะพรุ่งนี้พวกเขาจะไปเจอเจอกับพวกน้องๆนะครับที่โรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศ นี่เลยเข้าเรื่องเข้าเรื่อง คุณจะได้ฟังเต็มๆนะครับเมื่อกี้ทำไมถึงบอกว่าให้ร้องสดเพราะว่าพวกเขาเนี่ยแหมพลังพุ่งพล่านมากเลยครับ ระเบิดที่สุโขทัยมาแล้วพรุ่งนี้ชาวอุตรดิตถ์นะครับน้องๆที่ชาวอุตรดิตถ์เตรียมตัวนะครับน้องๆท่าปลาประชาอุทิศเนี่ยเตรียมตัวนะครับแล้วทีนี้งานของพวกคุณที่ออกมาเนี่ยอยากจะฝากว่า ไปติดตามกันยังไงอะไรยังไงเออ
อากิจก่อนเลยก็ได้นะครับกฤษนะครับกฤษกรกวัฒน์เป็นรุ่นพี่ AF6 ครับก็ออกเพลงเดี่ยวเพลงนี้ออกมาเป็น เพลงที่แต่งเองด้วยครับผมแต่งทำนองแล้วก็มีคุณว่านไฉซึ่งอยู่ในวงมันทรีโซเหมือนกันเนี่ยแต่งเนื้อร้องด้วยนะครับฝากแล้วกันครับเพลงนี้ที่ใดในโลกดาวน์โหลดได้แล้วครับดอกจันสี่เก้าสอง สองสี่สี่ หนึ่งหนึ่งสองหรือว่าเข้าไปใน iTunes Store นะครับติดตามชม เอ็ม วี ได้แล้วได้อนิกนิรุตสิริจันยามาเล่นด้วย
โอ้โห
เพลงนี้ครับก็ฝากด้วยครับเป็นอีกหนึ่งงานที่ตั้งใจมากๆก็อยากให้ทุกคนฟังชอบแชร์ต่อขอมาก็ได้ขอบคุณครับ
ติดตามคุณได้ทางไหน
ทางได้ทางเอ่อ Facebook ถ้าเป็น Facebook ของ True Fantasia ครับสามารถเข้าไปติดตามได้เลยหรือว่าถ้าจะเป็น ส่วนตัว Instagram ถ้าใครเล่นนะครับโคลาคริสครับ C O L A underscore C H R I S Twitter ชื่อเดียวกันขอบคุณครับ
แน่นอนครับนี่คือรุ่นพี่รุ่นใหญ่นะฮะเอาละครับมาถึงรุ่นน้องบ้าง
อ่ะไปก่อนไหมไปก่อน
ไลน์อ่ะครับ
ครับของไบร์ทนะฮะก็ฝากวาระสุดท้ายนี่แหละครับผมนะฮะเป็นซิงเกิลนะฮะก็น่าจะเหมาะคนอกหักนะฮะผมน่าจะฟังแล้วแบบว่าน่าจะเข้าใจได้ดีหรือว่าใครที่ไม่อกหักก็ฟังกันได้นะฟังแล้วอาจจะให้นึกถึงความรักเก่าๆที่เคยผ่านมา ก็ไปหาฟังกันได้นะครับผมวาระสุดท้ายฮะก็
ครับ
ถ้าชื่นชอบก็ขอเข้ามาได้ครับ
ฝากด้วย
ติดตามที่ไหนอีก
ติดตามนะครับ
มีช่องทาง
เล่น Instagram กับ Twitter นะฮะ search เลยครับว่า Bright Idol B R I G H T I D O L แล้วหาเอาฮะเจอเลยฮะ
นี่
คือคือใน Instagram ต้องบอกนิดนึงเวลาไบรท์จะโพสอะไรเนี่ย พยายามเอาน้ำเปล่านะฮะขึ้นมาโพสนะครับ
ทำไมฮะ
เพราะมันเป็นกระแสอยู่นะฮะ
อ๋อ
อ่ะมาถึงเอามาถึง Fournalist ครับ
ครับผมอ่ะพี่แม็กซ์แล้วกันครับ
ครับก็ฝากเพลงรักต้องการอยู่กับเธอครับ เป็นเพลงที่เราทั้งสี่คนก็ตั้งใจเหมือนกันเนาะว่าจะให้ออกมาดีมากครับก็ให้ทุกคนชอบกันนะเป็นเพลงที่ถ้าใครแบบอยากจะจีบสาวหรือว่าอยากต้องการใครสักคนมาอยู่ข้างๆเงี้ยเอาไปส่งให้เขาฟังได้
นี่ไปใช้ได้
ใช่ครับเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราที่ก็ตั้งใจมาก
ติดตามที่ไหน
สำหรับช่องทางการติดตามพวกเรานะครับ จริงๆแล้วติดตามพวกเราทั้ง สิบสอง คนได้เลยผ่าน Facebook Instagram Twitter ก็ search True Fantasia ครับผมหรือว่าจะติดตาม เอ็ม วี หรือช่องทางรุ่นพี่ทุกๆคนนะครับ ก็ติดตามได้ที่ YouTube Channel ครับ True Fantasia เหมือนกันครับ
รู้มาว่าแต่ละคนใน character ไม่เหมือนกัน ชอบความชอบนี่อาจจะแตกต่างกันแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่มาจูนกันเพราะอะไรฮะถึงมาแบบเฮ้ยมา match กันได้มาตรงไหน
ด้วยความที่แบบเรา
ชอบร้องเพลงโดนบังคับ
ด้วยความที่เราแบบอยู่ในบ้านด้วยกัน
มันชอบเหมือนกันก็คือความชอบอันเดียวถึงเราจะต่างกันนะครับผมว่าความชอบที่เหมือนกันคือดนตรีเสียงเพลงเราชอบกันเหมือนกันมันเลยทำให้พวกเรา
แตกต่างแต่ไม่แตกแยก
ใช่ใช่
ทีนี้พอสามสามคนสามท่านเนี่ยฮะพอชุดนี้พักเนี่ยสองสาวมาทำไม
สองสาว
ทำไมเนี่ย
สองสาว
ไม่ก็มามา school tour ค่ะ
ฮะให้เกียรติสุภาพสตรีนิดนึงนะครับ
มา school
เป็น AF12 Freshy School Tour
จริงๆแล้วจะบอกว่าสองสาวนี่ก็มีบทบาทเหมือนกันนะครับก็ก็กำลังจะมีงานอยู่
ค่ะก็เป็นซีรีส์ของ AF12 ค่ะที่ สิบสอง คนเล่นด้วยกันค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีแบบผลงานเพลงออกมาตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการแบบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะบอกว่าคุณผู้ฟังนะเราเวลาเรามีนิดน้อยนิดจริงๆแต่ละคนน่าสนใจน่าคุยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเกรดก็ตามไม่ว่าเพราะว่าเพราะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะงานงานแต่ละงานเพลงแต่ละเพลงที่ออกมาเนี่ยผมเชื่อมันมันกลั่นมันจากสมองมันมีความรู้สึกมันมีความฝันเนี่ยเนาะแต่ผมเชื่ออย่างว่านักล่าฝันหลายคนที่ไปตามฝันกันเนี่ยณวันนี้รู้สึกยังไงบ้างผมอยากถามตั้งแต่คุณกิตเลยคุณพี่คุณเป็นรุ่นพี่ครับ
ผ่านมาหกปีคือในเรื่องของในเรื่องของความฝันอะไรต่างๆมันก็ยังมีมีอยู่เรื่อยๆเรายังตามหาฝันกันอยู่เรื่อยๆครับพอได้เสร็จจาก เอ เอฟ เราก็ฝันที่อยากจะได้ทำเพลงมีโอกาสได้ทำเราก็ฝันอยากที่จะให้คนรู้จักเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแต่ถ้าถามเรื่องของมันประสบความสำเร็จอะไรยังไงเนี่ยคือกิจไม่เคยคิดถึงขนาดนั้นนะแค่รู้สึกว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากอย่างเช่นเพลงเนี้ยที่ในโลกของกิจเองเนี่ยมีโอกาสได้ทำที่ คือโจทย์ทุกอย่างมันมาจากตัวเราเลยครับในฐานะศิลปินของกิจกิจคิดว่าการที่ได้ทำเพลง ที่เราอยากจะทำ แล้วมีคนฟังมันคือแบบโหสุดยอดแล้ว
ขอถามรวมนะฮะใครจะตอบก็ได้นะฮะ เอ เอฟ ให้อะไรพวกคุณ เออ
ให้
เออ
ให้เส้นทางความฝันนะคะหลักๆเหมือนคือพวกเราทุกคนเก่งที่พี่กิตบอกฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องถ้าไม่มี เอ เอฟ เราไม่ไม่มีทางมาถึงจุดนี้อะค่ะ
แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่เราได้ทำครับคือบางอย่างที่เราไม่เคยทำแล้วเราไม่คิดจะทำครับคือพอเราเข้ามาอยู่ในบ้าน เอ เอฟ คือเราได้ทำทุกอย่างแล้วเหมือนเราได้ค้นหาตัวเองด้วยว่าเราทำอะไรได้ดีแล้วเราจะชอบอะไรได้บ้าง
ให้โอกาส
ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะที่ถ้าไม่ได้อยู่ เอ เอฟ คงหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
แล้วก็ความรู้ความรู้ที่ได้รับในบ้านนะคะมันมันมากมายจริง
เทรนเนอร์ครู
ๆใช่ค่ะการร้องอย่างเงี้ยค่ะหาที่ไหนไม่ได้ที่นี่แบบรวมครูที่ดีๆเก่งๆทุกคนมาให้เราอะค่ะ
งั้นต้องขออนุญาตตบมือให้กับคุณครูทุกท่านด้วย
ใช่ค่ะ
เอาละครับที่อยากจะอยากจะให้ฝากว่าพรุ่งนี้นะครับเราจะไปเจอเจอกันที่โรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศกันกับโครงการเนี้ย เอ เอฟ สิบสอง
Freshy School Tour
นะฮะก็สองจังหวัดผ่านไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งจังหวัดเหลือที่นี่อีกหนึ่งจังหวัดด้วยกันนะครับอยากจะฝากจะยังไงก็หรือจะมีผลงานอะไรก็ตอนนี้เชิญได้เลยครับ
ค่ะเริ่มที่พี่กิตก่อนเลยดีกว่า
อ่าก็ฝากกันเจอแน่นอนนะครับน้องๆท่าปลาประชาอุทิศนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องความฝันเรื่องเอฟต่างๆเราเชื่อว่าอย่างน้อยเราน่าจะเป็นตัวแทนของคนที่มีฝันเนาะเผื่อจะไปปลุกอะไรให้ตัวน้องๆเนี่ยอยากจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นการทำเป็นนักร้องเลยก็ตาม อยากจะอยากคืออยากจะไปสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนแล้วมีเพลงฝากกันด้วยพรุ่งนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ
เป็นก็เรียกว่าคราวนี้เราเหมือนขนความสุข
ใช่มอบความสนุกให้กับน้องๆโรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศ
ใช่ค่ะรับรองว่าพรุ่งนี้เจอกันเนี่ยสนุกแน่
ๆใช่
มียุงด้วย อ่าแล้วไง
น้องไบร์ทโอ้โหไบร์ทนี่แฟนคลับเขาเยอะ
อืม
ก็ถ้าอยากเจอเจอพวกเราก็มาเจอกันได้นะครับที่ที่โรงเรียนท่าปลา
ใช่ค่ะ
ผมก็เราตั้งใจมากๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาอีกหรือเปล่าถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเจอกันครับผมแล้วสนุกแน่นอน
พรุ่งนี้ไปสนุกด้วยกัน
ครับผม
น้องๆโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆก็ไปหา
โดดเรียนมา
มันมันน่าจะเป็นช่วงที่แบบน่าจะเลิกเรียน
ก็น่าจะบอกตั้งแต่เที่ยงมั้งประมาณนั้นเที่ยงเที่ยงก็กว่าจะหลายๆคนก็คงจะประมาณ ก็พรุ่งนี้หยุดเรียนหนึ่งวันนะฮะ
ไปหาพวกเรานะคะ
เอาละครับคือจริงๆแล้วอยากจะถามทุกคนคงจะมีการโฟนอินกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันต้องไปเจาะเรื่องรายละเอียดของแต่ละเพลงนะครับวันนี้คือเรารวมกันทั้งหมดอาจจะคุยกันไม่หมดนะครับขอบคุณมากๆที่ให้เกียรตินะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณ เอ เอฟ ทุกท่านเลยขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับขอบคุณครับเอาละครับเดี๋ยวส่งท้ายอยากให้ทุกคนเลือกนะฮะอยากจะเลือกเพลงไหนนะครับในสามเพลงนี้
ตามสะดวกเลย
ถ้าตาม
ก็เปิดทั้งสามเพลง
อ้าวคือคือ เอ เอฟ เนี่ย ผมอยากฟังแบบ ถ้าไม่ใช่เพลงประจำซีซั่นพวกคุณเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่ เอ เอฟ ที่แท้จริงถูกป่ะ ขอสักนิดเถอะเป็นการปิดเบรกส่งท้ายขอสักนิด
นักล่าฝันเหรอคะ
อ่าใช่ เนี่ยอ่า อ่า
เอาตั้งแต่แรกหรือว่าท่อนฮุก
ตั้งแต่แรกเลยนะครับเอาแบบ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
จากใครก็ได้ฮะช่วยกันครับ อ่า
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝันจะไปถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมองจะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝันจะไปถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ แค่ยังมีแฟนจะเชียร์
ขอบคุณครับ
คงน้อยไป ทำให้หัวใจ ไม่ได้ ไปต่อ
เอาละครับ สิบแปดนาฬิกานะครับเดี๋ยวเคารพธงชาติกันนะขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามและขอให้พวกเขาประสบความสำเร็จเป็นดาวอย่างที่พวกเราตั้งใจนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฮะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เจ็บขึ้นนานนี้ ถึงเวลาที่เธอจะทิ้งกันใช่ไหม วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คน อื่นก็รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไป ไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายก็จะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว วาระสุดท้าย ฉันกลายเป็นแค่คน อื่น รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไป ไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไร ไม่มีความหมายก็จะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว รักกำลังจะตายสุดท้ายฉันคงต้องเจ็บ และหายไป
MCOT Radio Network อุตรดิตถ์ เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์.